ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดตำหนังตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา ระหว่างวันที่ 5 ถึง 13 มีนาคม 2568 กำหนดการวันที่ 5 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาพิธีเปิดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ 13 มีนาคม 2568 เวลา 21:13 น.พิธีตัดหวายลูกนิมิตในงานร่วมกิจกรรมการกุศลมากมายและร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตหรือสั่งจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่พระสมุวิเชียรเตชะวโรเจ้าอาวาสวัดตำหนังหรือโทร 0805169745 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในงานมีมหรสพตลอดงานทุกๆคืนท่านผู้ที่ใจบุญกุศลซึ่งอยู่แดนไกลสามารถโอนเงินสมทบทุนได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 533-255-4262 ชื่อบัญชีวัดตำหนังเพื่องานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตงานบุญมหากุศลใหญ่หนึ่งวัดจัดได้ครั้งเดียวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดตำหนังตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา 5-13 มีนาคม 2568 กองบุญทุกกองบุญเป็นรายได้ของวัดเที่ยวสนุกและได้มหากุศลใหญ่